สวัสดีครับพี่ลิชชี่วันนี้พวกผมนั้นมาพบ ผมมีคำถามไม่กี่ข้อที่เกี่ยวกับเรื่องอนาคต เรื่องนี้ทุกคนยังไงก็ต้องประสบและผ่านพบ ว่าถ้าเกิดผมตายไปจะไปสวรรค์หรือนรก
อืมอืมอ่า ใส่ไข่ด้วยเนี่ยไม่ธรรมดา อ่าคำถามน้องสไปซ์คำถามดีมากนะครับ เป็นคำถามเกี่ยวกับอนาคตที่ทุกคนกังวลนะครับ ในการเกิดมาครั้งหนึ่งเนี่ยทุกคนจะมีกังวลเรื่องความตายใช่ไหมครับ เพราะเราไม่รู้ว่าความตายมันจะมาช้าหรือว่าจะมาเร็วนะครับ ดังนั้นความตายที่ว่าเนี่ยเมื่อเราตายไปแล้ว ตามความเชื่อคนก็จะบอกว่ามันจะมีอยู่สองที่ ถ้าทำความดีก็ไป
สวรรค์
เออ ทำความดีไปสวรรค์
นึกแต่นรกอย่างเดียวเลย
อ่ะทำความดีต้องไปสวรรค์ทำความชั่วต้องไปนรกอ่ะต้องพี่ต้องถามสไปซ์คืนว่าสไปซ์คิดว่าจริงหรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้เพราะผมไม่เคยไปเหมือนกันแต่แต่แบบแบบจากที่แบบผมดูพวกแบบ YouTube อะไรแบบนี้ครับเขาก็บอกว่ามันมีจริงอะไรเนี่ย
อืม อ่ามันมีจริงเอาง่ายๆถ้าณตอนนี้เรายังไม่ตายเรามองยังไม่ออกว่ามันมีจริงหรือเปล่านะครับแต่ถ้าสมมติความเชื่อเนี่ยที่เขาเชื่อกันว่ามันมีจริงเนี่ยมันคือภพภูมิหนึ่งนั่นเอง
ครับ อืม
นะครับคนที่ทำความดีเนี่ยจิตมันจะเบา ถ้าสมมุติคนทำความดีเนี่ยมันไม่มีเรื่องอะไรที่เป็นตัวถ่วงพอถึงวันที่ต้องลาจากจากร่างกายนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะลอยขึ้นไป
อู้
ก็คือขึ้นไปเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนสไปซ์ดูบอลลูนบอลลูนมันจะลอยขึ้นได้ต้องมีเชื้อเพลิงใช่ไหมฮะ
ครับ
เชื้อเพลิงนั่นแหละคือความดีที่สะสมมา คราวนี้ถ้าสมมุติว่าอีกอีกฝั่งหนึ่งล่ะถ้าคนที่ในชีวิตไม่เคยทำความดีทำแต่สิ่งที่ไม่ดีมันจะไม่ใช่เชื้อเพลิงมันจะเป็นตุ้มถ่วง
อุ้ย
แทนที่มันจะลอยขึ้นมันก็ลอยไม่ได้ก็ลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือการเปรียบเทียบแต่ถ้าจะทำให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นเรายังไม่ต้องตายก็ได้เขาจะมีคำพูดว่าสวรรค์ในอกนรกอยู่
ผมผมน่าจะ ในใจ
อ่านั่นแหละดูที่ใจของเรา
ครับ
ถ้าตอนไหนที่ชีวิตของเรามีเรื่องที่ประสบความสำเร็จมีความสุขนั่นแหละเปรียบเทียบเหมือนสวรรค์ณช่วงนั้น
โอ้
สวรรค์ณช่วงนั้นก็คือมาจากบุญที่เราเคยทำนั่นแหละความดีที่เคยทำมาส่งผลให้มีความสุขคือสวรรค์เกิดขึ้นณชาตินี้เลยแต่ถ้าสมมติเราทำความชั่วความทุกข์เกิดในใจก็นรกก็อยู่ในใจเช่นกัน
โห
นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับโอ้โห
ครับ เดี๋ยวจบนี้จะไป
ไปไหนครับ
ไปไหนครับ
รู้สึกหนักๆไหมสไป มันเลยถ่วงๆวะ
ลอยเลย
ผมก็จดมาเมื่อกี้เหมือนกันครับ
ครับผม
อืม ถามเลยนะฮะ
ครับผมถามเป็นกำเมืองนะมาจากเชียงใหม่
ยากเลยฮะ เอาเป็นภาษากลางก่อนแล้วกันภาษากลางกันนะครับผม
ได้ครับ
อ่า วันนี้ผมนั่งกันอยู่ที่ Head Fitness อืม
ฮีทฮีทฮีท
เอ้าโทษที
อันนี้อันนี้อันนี้ตลกจริงหรือเปล่า
อันนี้บุ๊กผมผมเตรียมมา
อ้าว
อันนี้เป็นตับเป็นตับ
อ่า
อ่า
ดีที่แก้ทันเนี่ย
โอเค นะฮะกดล็อกหน้าจอแป๊บนึงนะฮะจะหน้าจอดับเลย
ครับผม
วันนี้ผมนั่งกันอยู่ที่ Heat Fitness ผมมีคำถามจะถามพี่บอกเลยเป็นเคสพิเศษ ผู้คนเป็นซึมเศร้ามันเป็นเพราะเครียดหรือเปล่า
อืม
นั่งสมาธิจะช่วยได้ที่มันจริงหรือข่าว
อืม
มันจริงหรือเปล่าถ้าเกิดนั่งต้องนั่งไงให้ถูกวิธีอืมและนั่งนานแค่ไหนถึงจะเป็นเวลาที่เหมาะที่ดี
อืม อืม
อ่า นี่แหละที่เป็นคำถามทั้งหมดที่ผมมีอ่าตอนนี้พี่ฤทธิ์ช่วยตอบผมที
โอเคอ่า
ครับผม มา
คำถามดีมากลากยาวตั้งแต่เชียงใหม่ถึงนนทบุรีเลยคำถามนี้
ฮะ ยาวปิ๊บเลยฮะ
อ่าแต่เป็นคำถามที่มีสาระมากๆเพราะว่าน้องไอซ์สนใจอยากรู้ว่าซึมเศร้าเนี่ยสมาธิแก้ได้หรือเปล่าใช่ไหมครับแล้วถ้าสมมติสมาธิแก้ได้ต้องนั่งยังไงนานแค่ไหนถึงจะแก้ซึมเศร้าได้
ใช่ครับ
เอาง่ายๆก่อนซึมเศร้าเนี่ยมันเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นกับอารมณ์อารมณ์ก็คือมาจากจิตของแต่ละคนนะครับซึมเศร้าชื่อก็บอกแล้วมีแต่ความทุกข์มีแต่ความโศก ดังนั้นมันมาจากจิตที่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องใดก็ตาม สังเกตดูคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตจะไม่ค่อยซึมเศร้าแต่ถ้าสมมติว่าเขาเคยผิดหวังในเรื่องใดก็ตามความซึมเศร้าเนี่ยจะเข้ามาสู่ในจิตใจเขา ดังนั้นถ้าหากเรารู้แล้วว่าซึมเศร้ามาจากความผิดหวังความไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเมื่อมันเข้ามาแล้วเราต้องจัดการให้เป็นการจัดการให้เป็นคือยังไงคือหนึ่งคือต้องมีสติก่อน สติคือรู้เท่าทันว่าเราทุกข์กับเรื่องอะไร นะครับคนเรามีความทุกข์ได้หลายเรื่องมากๆน้องไอซ์มีคิดว่าคนซึมเศร้าเนี่ยเขาทุกข์กับเรื่องอะไรได้บ้างครับ
ก็อาจจะเป็นปมในอดีตหรือเปล่าครับแล้วก็แบบอ่าปัญหาชีวิตอะไรอย่างนี้หรือเปล่าประมาณนี้
อืม ครับผมอ่าเป็นไปได้ทั้งหมดเลยถ้าเป็นปมในอดีตเนี่ยแสดงว่าคนคนนี้เนี่ยไม่รู้จักอยู่กับปัจจุบันทางที่ความจริงอดีตเนี่ยปมที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องผิดหวังเสียใจผ่านมาแล้วตั้งสิบปีจริงๆแล้วกาลเวลามันเปลี่ยนเราควรจะจบแล้วเรามาอยู่ณปัจจุบันแต่จิตเราเนี่ยมันยังอยู่ณอดีตที่เดิมมันเลยทำให้เหตุกลายเป็นซึมเศร้ากับเหตุการณ์ในอดีตนะครับดังนั้นต้องแก้ปมตรงนี้ให้ได้ก็คืออยู่กับปัจจุบันก่อน นะครับคราวนี้พอเราอยู่กับปัจจุบันได้แล้วเนี่ยสิ่งที่จะทำให้เรามีกำลังหนีพ้นจากความซึมเศร้าก็คือการฝึกสมาธิ การฝึกสมาธิคือการรวมกำลังของจิต นึกภาพง่ายๆคนที่มีความทุกข์เนี่ยแสดงว่าจิตเขาต้องเจอเรื่องทำให้จิตเขาอ่อนลงใช่ไหมฮะ
ครับ
การฝึกสมาธิคือการรวมพอรวมแล้วเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนคนออกกำลังกายพอเรามีกำลังทางกายเยอะเราก็สามารถทำอะไรได้มากมาย
อืม
ในเรื่องของจิตถ้าเราฝึกสมาธิ เรามีกำลังจิตที่เยอะพอจิตเรามีกำลังเยอะแล้วเนี่ยเราจะไม่ไปเหมือนกับไปสนใจกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเราจะทำแต่สิ่งที่ดีพัฒนาจิตไปเรื่อยๆนี่แหละคือกำลังของสมาธิคือผลประโยชน์ของการฝึกสมาธิครับผม
อ๋อครับ
ส่วนจะนั่งนานแค่ไหนก็อยู่ที่ว่านั่งนานได้แต่อย่านั่งให้เป็นตะคริว
นานแค่ไหนอะ โอเค
นานแค่ไหนก็ได้ครับผม
<laughs> ขอบคุณมากครับผม นะฮะ
ผมก็มีคำถามครับ
ครับ
เอ่อทำไมบางคนต้องยึดติดทั้งๆที่รู้ว่าสิ่งนั้นน่ะก็ผิดสรุปคนเราเนี่ยเลือกได้หรือถูกลิขิตพี่ลิชี่บอกผมทีว่าอะไรสำคัญกว่าระหว่างการกระทำกับทิฏฐิ
อืม
เป็นคำถามที่ดีมากๆครับพี่
อ่า คำถามของน้องกายนี่เป็นธรรมะเลยนะฮะมีทั้งการกระทำก็คือคำว่ากรรมนั่นแหละแล้วมีลิขิตอีกลิขิตเหมือนมีใครมากำหนดใช่ไหมฮะแล้วมีคำว่าทิฏฐิอีกทิฏฐิก็คือความมานะถือตัวบางบางคนบอกว่าเอ๊ะการกระทำนี้เนี่ยเรามีทิฏฐิเนี่ยเราไม่ยอมไป อ่อนข้อให้คนอื่นเนี่ยนี่ก็คือการมีทิฏฐิเหมือนกันทิฏฐิมานะนะครับดังนั้นชีวิตของคนทุกคนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการลิขิตลิขิตมาจากอะไรมาจากการกระทำของตัวเราเองนั่นแหละยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าวันนี้ กายมาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่กายเลือกเดินทางมาด้วยวิธีใดก็ตามณตอนนี้เราอยู่ที่นนทบุรีแสดงว่าเราเลือกการกระทำมาละให้มาอยู่ณตรงนี้ มันคือการตัดสินใจว่าเราจะไปทางไหนใช่ไหมครับคราวนี้ถ้ามันมีเหตุการณ์ให้เราเลือกซ้ายคือดีขวาคือไม่ดีตัวนี้แหละมันคือตัวกำหนดปัจจุบันจะกำหนดอนาคตว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาดีแต่ถ้าเรามีสติเรารู้ว่านี่คือทางผิดทางถูกเนี่ยถ้าเลือกต้นถูกใช่ไหมครับตั้งต้นถูกที่เหลือมันถูกหมด แต่ถ้าตั้งต้นผิดที่เหลือก็ผิดแน่นอน ดังนั้นทุกคนเป็นผู้ลิขิตตัวเองลิขิตชีวิตตัวเองครับผม
อืมสั้นๆได้ใจความขอบคุณครับ ผมชอบผมชอบ
ลิขิตนี่ที่ลบคำผิด
อันนั้นลิควิดครับ
ได้ทุกมุก
นิดหน่อยก็เอา
ขอนิดนึงขอนิดนึง
อ่างั้นผมส่งต่อให้ดอนคิดเลยนะครับ
จัดไปครับ
ดอนคิดที่อยู่แถวดอนเมืองหรือเปล่าครับ
อยู่เคยเล่น
โอเคนะครับพี่ลิชชี่ กลางวันมีดวงอาทิตย์กลางคืนมีดวงจันทร์ บุญบาปมันเป็นของที่อยู่ร่วมกัน กระดาษที่ว่างเปล่าสามารถทำให้รูปมันสวยงามด้วยคู่กัน และผมยังหวังได้ไหมว่าจะมีคนที่เกิดมาคู่กัน
อ่า
เข้าความรัก
โอเค เป็นคำถามที่ดีมากนะครับเริ่มจากการที่ว่าอะไรคู่กันใช่ไหมฮะพระอาทิตย์คู่กับพระจันทร์มีอะไรคู่กันอีกนะฮะ
บุญบาป
บุญคู่กับบาปใช่ไหมฮะแล้วก็
กระดาษที่ว่างเปล่ามันสามารถสวยงามด้วยคู่กัน
อ่าแล้วสุดท้าย
แล้วผมยังหวังได้ไหมว่าจะมีคนที่เกิดมาคู่กัน
โอเค หวังได้เลยนะฮะทุกคนสามารถหวังได้มันจะมีคำว่าคู่กันคู่กันนี่คือเหมือนดูดีไหมอยากได้คนมา ของคู่ร่วมร่วมกับเราใช่ไหมฮะแต่มันจะมีคู่กันแล้วมันมีคำหนึ่งคือคู่กรรม
คู่กรรม
อ่าคู่กรรมเนี่ยลึกซึ้งนะฮะเพราะว่าอย่างที่เราที่บอกว่าบุญยังคู่กับบาปคู่กรรมเนี่ยกรรมคือคำที่อยู่ตรงกลางมันก็จะมีกรรมดีกับกรรมไม่ดีดังนั้นคู่กรรมที่จะมาเป็นคู่กันของเราเนี่ยคือยังไงบางทีเข้ามาในรูปแบบของการมาทวงกันก็มี เช่นเข้ามาแล้วมาทำให้เจ็บช้ำน้ำใจทำให้เราอกหักซ้ำซ้อนเรื่อยๆนะฮะนั่นแสดงว่ามาทวงเหมือนกายโดนหรือเปล่า อันนั้นแสดงว่าเป็นคู่กรรมนะฮะคู่กรรมไม่พอถ้าคู่เวรมาอีกนี่ยิ่งไปกันใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นคู่กรรมเราต้องเลือกให้ดีๆคนเราที่เราเจอเนี่ย ทุกคนมีกรรมเกี่ยวเนื่องกันแต่จะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีอยู่ที่พฤติกรรมที่เขาทำกับเราและเราตอบสนองเขายกตัวอย่างง่ายๆถ้าเรารู้ว่าคนคนนี้มาเป็นคู่กรรมที่ไม่ดีกับเราเราไม่ควรตอบโต้ในทางไม่ดีเพราะถ้าตอบโต้คือเกมก็จะไม่จบมันเหมือนตีปิงปองคนหนึ่งตีไปคนตีกลับไม่จบใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเรารู้ว่าคนนี้มาทวงเราให้เราหยุดแล้วอโหสิกรรมคือขอโทษเขาคราวนี้เนี่ยกรรมที่ไม่ดีมันจบได้เนี่ยที่เหลือถ้าเคยทำกรรมดีร่วมกันเนี่ยยังไงก็ชีวิตคู่ดีแน่นอนนะครับนี่คือคู่กรรมที่เป็นคู่กันที่ดี
ครับครับผมขอบคุณครับ
อ่า
อันนี้โน่ครับในฐานะเจ้าของค่ายนะครับมีคำถามจะถามพี่ริชชี่ได้ไหมครับ
ครับ อ่าโอเคครับเอาจริงก็ยังไม่ได้เตรียมมานะครับก็คิดสดๆครับก็เอาเป็นว่าที่เราได้มาเจอกันเนี่ยเพราะว่า
ครับ
พรหมลิขิตไหมครับหรือว่า
อืม
มันมันเป็นเรื่องเดียวกับอันนี้หรือเปล่า
อืม
อ่าหรือเป็นเพราะเวรกรรมครับ
สีดาบอกเวรกรรมเลย
หรือว่าเป็นเพราะเวรกรรมอะไรอันนี้
อ่า
ถามริชี่เหรอครับ
โอเค อ่าจริงๆแล้วมันจะมีคำว่าพรหมลิขิตใช่ไหมพรหมลิขิตนี้ที่ไปลบกระดาษไหม
อันนั้นผมเล่นไปแล้ว
เอาเล่นไปแล้วเหรอ พรหมลิขิตเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีความเชื่อที่คิดว่าชีวิตของคนเราถูกพระพรหมลิขิตวางไว้แต่ถ้าเราศึกษาให้ลึกจริงๆแล้วชีวิตของทุกคนถูกกรรมคือการกระทำนั่นแหละกำหนดไว้
อืม
ถ้าเราเชื่อเรื่องภพชาติก่อนนะฮะก่อนที่เราจะมานั่งเป็นนีโน่ก่อนที่เราจะมาเป็นสไปซ์ก่อนที่จะมาเป็นสีดาเป็นเอสกิโมแต่ละคนเนี่ยถ้าเราเชื่อเรื่องภพชาติมันมีชาติก่อน
โอ้
ชาติก่อนที่ใกล้ที่สุดก็คือ ชั่วโมงที่แล้วใกล้สุดไหมฮะ
ครับ
โอ้ใช่ครับ
นั่นก็คือชาติก่อนละ
โอ้
อืม
อ่าสไปซ์หนึ่งวิที่แล้วเป็นชาติก่อนไหม
เฮ้ยใช่ครับ
อ่ามันใกล้ที่สุดแต่ถ้าสมมติบอกว่าชาติก่อนๆเนี่ยมันย้อนกันไม่ไม่ไม่หมดละดูกันไม่ออกว่าใครเป็นใครมา
ครับ
ดังนั้นการที่คนเรามาเจอกันเนี่ยกรรมลิขิตไว้ แต่ละคนอาจจะเคยเจอกันมาในอดีตชาติไหนก็แล้วแต่แล้วเคยทำเหตุร่วมกันมาเคยทำกรรมร่วมกันมาถ้าทำกรรมดีร่วมกันสังเกตง่ายๆพอมาเจอกันก็คือมาเกื้อหนุนกัน
อืม
มาคอยช่วยเหลือกันแต่ถ้าสมมุติว่าเคยทำกรรมไม่ดีเคยทำร้ายเข้ามาพอมาเจอมันจะเป็นเหตุอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม
ดังนั้นเราก็ต้องวิเคราะห์ให้ออกว่าทุกคนสายสัมพันธ์ของเราเนี่ยที่มาเจอกันเนี่ยเคยทำกรรมแบบไหนมาดูที่พฤติกรรมที่เขาทำกับเรา
อืม แสดงว่าคนไหนปวดหัวหน่อยก็กรรมเยอะ
ใช่
อ่า
อันนี้เริ่มเริ่มเริ่มเล็งแล้วเริ่มเริ่มเล็งแล้ว
เลือกไม่ถูกเลยครับพี่ลิชี่
ครับผม
กำล้วนเลย
คนไหนคนไหนแบบว่าเหมือนทำทำที่ไหนก็กรรมน้อยอ๋อ
อ่าแต่อันนี้ก็ไม่แน่นอนนะครับเพราะว่าวันวันนี้อาจจะเป็นกรรมดี
ครับครับแล้วแต่ อ่าแต่วันหน้า
อีกวันหนึ่งอาจจะเป็นกรรมไม่ดี
อ๋อ
กำมือ
ในคนเดียวกันอาจจะช่วยเราก็ได้อาจจะทำร้ายเราก็ได้สลับกันสับเปลี่ยนกันไปมา
อืม ครับอืมอย่างนี้นี่เอง
ครับผม
ครับกำที่กำแบบนี้นะครับ
กรรมอย่างนี้ถ้าอย่างนี้เรียกว่าแบร์
อ่า
เอาไปละ
เชียงใหม่ใช่ไหม
เอาทุกดอกเลย